บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตร บริษัทไอทีชั้นนำ ปลุกตลาดไอทีไทย ประกาศจัดงาน คอมมาร์ต ไทยแลนด์ สองพันสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฉลองครบรอบ สิบสี่ ปีของการจัดงาน พบกับนิทรรศการ สิบสี่ นวัตกรรมไอทีพลิกโลกที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เทคโนโลยี
ภาพรวมของงานในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยกระตุ้นตลาดหลังจากที่มันซบเซากันมานานนะครับตัวแท็บเล็ตเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยสร้างสีสันในการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างสูงนะฮะเพราะว่าแท็บเล็ตตอนนี้มันมีอัตราในการเติบโตค่อนข้างสูงนะฮะภาพที่เห็นได้ชัดขึ้นในงานครั้งนี้ก็คือว่าแท็บเล็ตที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆโอเคเขาติดลมบนอยู่แล้วแต่ว่าแบรนด์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์จีนต่างๆเนี่ยตรงนี้มันจะมีอัตราการเติบโตที่น้อยลงจนถึงขั้นติดลบนะฮะแต่ว่าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์จริงๆไม่ว่าจะเป็น ASUS Acer Lenovo เองเนี่ยเขาก็จะเริ่มขยับเข้ามาแทนที่ตรงส่วนนี้แล้วก็น่าจะเข้ามากินตลาดในส่วนของแบรนด์ดังๆไม่ว่าจะเป็นของ Apple หรือ Samsung นะครับต้องบอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเองเนี่ยตอนนี้ก็คงจะเลือกสินค้าที่มันคุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มราคาผมมองว่าอย่างนั้นเพราะว่า ด้วยภาวะเศรษฐกิจรวมถึงภาวะของการเมืองที่อาจจะยังไม่ค่อยนิ่งแต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้เนี่ยสภาวะต่างๆเริ่มคลี่คลายขึ้นสังเกตจากการจัดงานก่อนช่วงนี้หลายๆงานเนี่ยเขาเรียกว่ายอดขายหรือว่าจำนวนคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยมันก็กลับมาสู่สภาวะที่ดีขึ้นกว่าช่วงต้นต้นปีเพราะว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยมีมากขึ้นนะครับสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดเข้าไปเดินงานคอมมาร์ตในครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ของ dealer ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไอ ที City Banana ไอ ที หรือหลายๆเจ้าที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเขามีการขยายพื้นที่ที่มากขึ้นมันเป็นเหมือนกับมิติอย่างหนึ่งให้เราเห็นว่าเอ๊ะตอนนี้ dealer เข้ามามีบทบาทในแง่ของการขายมากขึ้นซึ่งถามว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ต้องยอมรับว่า dealer เนี่ยเขาเน้นการขายมากกว่าเรื่องของการ branding นั่นหมายความว่าโปรโมชั่นในงานเนี่ยก็คงจะดูเด็ดเผ็ดร้อนกันทีเดียวครับ
ภายในงานนั้นยังมีกิจกรรมฟรีเวิร์กช็อปที่น่าสนใจ พร้อมกูรูที่ให้คำปรึกษาวิธีการเลือกซื้อสินค้าไอทีมากมาย และแน่นอนครับว่างานนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องมือชี้วัดตลาดไอทีของไทยได้เป็นอย่างดี รวมถึงเป็นการสร้างกระแสตลาดไอทีและความเชื่อมั่นในการผลักดันให้ไทยได้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางตลาดไอทีของอาเซียนอย่างแท้จริงทีเดียวครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมมาร์ตไทยแลนด์ ดอท คอม